ขึ้นรถอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นวันเสาร์แล้วเป็นวันศุกร์ โอ้โห
พร้อมนอนแล้ว
ไม่รู้จะ แวะไม่รู้จะรถคันไหนคันไหน
ผ้าห่ม
อันนี้ไปไหนครับอันนี้ไปไหนครับ
ไง อันนี้เอาผ้าห่มมาด้วย
ที่เดียวกันก็ไปกันสองคันแล้วก็
เอาผ้าคลุมล่องหนมาใส่ปุ๊บก็คือหลับเลย
ชื่อกัน
แย่ปะ
มีคันเดียวอันนี้เราไม่ลง
ป่าแดงเหรอ ไปเร็ว
จำบนอะไรนะป่าแดง
ป่าแดง
ป่าแดง
อุ้ยหนาว ไม่เข้าหูเลย แมว คนสวย คนสวย นะเราเป็นคนช่วยเนาะอืม ห่างอารมณ์ไม่ดีเลยลูก
เออโดนมั้น่ะ
ไม่โดนไม่โดน
อย่าไปกวนน้อง
ใช่ ห่างอารมณ์ไม่ดีเลยเราอะฮะ ฮะ เพราะหนูว่าถ้าอยู่ข้างบนในช้อนจบ หนูว่าอยากให้เดินขึ้นเร็วๆเพราะว่าตรงเนินสุดท้ายเนินมรณะมันร้อนมาก มันคือเนิน
ออกเดินทางได้ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เซลฟี่กัน
มันเหมือนน้ำท่อม
พร้อมกัน ไม่มีพี่ฝนเซลฟี่
กินน้ำท่อมมา
ถือเอง อ่าพี่เซลฟี่
หกจุดห้าโล
นี่
เอ้ยโอ้โห
แล้วมันยังไงล่ะ
<laughs>
เย่อย่างเงี้ยแล้วเราก็ไป กับลูกค้าก่อนหนีเที่ยว
มีเรือฉุกเฉินด้วย ฉุกเฉิน ฉุกเฉิน ตรงนี้แบบว้า มันใหญ่มาก
อบอ้าวเหมือนฝนจะตกเลย โอ้ไม่ได้เอากล้องดิจิตอลมาด้วย
<laughs> Content creator สุด
จริง
พร้อมยัง
พร้อมอะไร
ไปต่อนะ
ไปสิ ออมไหวเปล่า
อ๋อมาจากกรุงเทพกันครับ ครับ เออเป็นนั่งรถตู้พี่จ่ามาครับก็คิดว่าน่าจะเป็นทัวร์แหละฮะ ความไม่ฟิต เออ ไม่หันมาด้วย
เนี่ยฉันไปตัดปัดกันไปแล้ว
เนินส่งญาติ bye bye เธอเจอกัน <laughs>
บันไดไปไหน บันไดวัดใจเหมือนสุวรรณภูมิเหรอ
โอ้
เราได้แทงเข่าแล้วรู้สึกว่าแทงเข่าคือเหนื่อยมาก
Gain some elevation ร้อย ร้อยหกสิบ
ต้องตีเข่าเนี่ยแล้วค่ะ
เสียงของธรรมชาติ ไหวไหม
ไหวเธอไหวเปล่า
ไหว
ไหวนะ
ทุกคนไม่ชอบบันได ฉันเกลียดบันได โอ้ โอ้
แต่ว่ารัฐที่เกียจบันได
จริง
กลับไปเล่น squat เยอะๆนะ นางอ่ะชอบบ่นกับหนูว่าแบบทำไมยูเล่นแต่ squat เดี๋ยวเลยเนินนี้ไปก็จะเป็นลาบแบบไม่ไม่ชันละ ไม่ชันแบบไม่ชันเกินไปอ่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงจำได้
<laughs>
แล้วก็จะไปชัน อีกสองเนินสุดท้าย
เดินมาชั่วโมงครึ่งแล้ว เพิ่งสามอีกสามจุดห้ากิโลถึงลานสน
แล้วว่าเขาฉีดน้ำให้หน่อย ต้องที่ต้องฝั่งนี้หรอ
นี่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 นั้น
ขาไม่ถึงจ้ะ
ตรงนู้นตรง
ฮึบ นี่ครับ
มันเอียงลงไป
เป็นไงบ้างครับ
สบาย
ธรรมดาที่ไหน
มีผึ้งจริงด้วยอ่ะ ใช่ค่ะมีผึ้ง ดีกว่าครั้งที่แล้วเยอะครั้งที่แล้วมาคือแบบเหมือนจะตุย
ไม่สบายอ่ะพอไม่มีกระเป๋าเลยหลังอ่ะ
ต้องพักแป๊บ
ฝึกหุงข้าวแบบในหม้อสนามครั้งแรก
เออ เออ
เดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็เปิดกับตองมันจะสุกไหม
เออ เออ
ต้องบอกเดี๋ยวข้าวไหม้ข้าวไหม้
เออ นั่นแหละ
โดนเผาว่ะ
นั่นแหละมัน
เหมือนกันเลยพี่
มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรายิ้มได้เด้อ
ใช่ แต่ว่าพี่เดินป่ามาตั้งนานพี่ก็เพิ่งมาหุงข้าวแบบ เคยหุงข้าวด้วยหม้อธรรมดา
อ่าฮะ
เมื่อไม่นานมานี้เมื่อไป รหัสป่าเนี่ยคือ เขาบังคับให้ ไม่ให้ใช้อุปกรณ์
อืม
พิเศษอะไรเลยไม่ให้ใช้เตาแก๊สใช้ถ่าน
แขนน้องไปข้างทางไหมคนน้องลงเหยียบอ่ะ
น้องน่าจะตุยหรือเปล่า
ใช้ฟืน
ไม่รู้
ใช้ฟืนหุงข้าว
โอ้ยเดี๋ยวมันต้องให้พี่จิ๋วปล่อยแล้วว่าไปได้ความรู้อะไรมาบ้าง
หม้อดำเลย
ให้ตายใจก่อนสองโมง
ห้าสิบเก้าห้าสิบเก้า
ใช่ พูดความจริง
ไม่ให้ความหวังใครทั้งนั้น
เออ เอาความจริงมาพูดกันเถอะ ถ้ามีเวลาพอไปเล่นน้ำตกเลยนะ
ไปค่ะไป หนูก็อยากเล่น ครั้งที่แล้วที่ไป
The Sound of Nature
หนาวมากเลยนะพี่เนี่ย
หนาว แต่อันนั้นที่เราไปนอนกางเต็นท์มันสวยมากเลยนะ
สวยมาก
สวยแบบ
ในนิยายมากอ่ะ
ไหวไหมครับ
ชิล
กี่กิโลนะ
สาม สบาย
เป็นตัวละครหลักในช่องเรา
เนาะ
เดี๋ยวขึ้นไปสัมภาษณ์พี่ๆดีกว่า
สัมภาษณ์ว่าต่อยมวยเป็นไงบ้างคะ
ยอดเยี่ยม
ต่อยมวยเหรอวะ
ที่ต่อยมวยเลยทำให้เราเป็นมาเป็นแบบนี้
อ๋อ เออ จริง ฟิตโดยไม่รู้ตัว
คุณลิลลี่เราไม่ไหวแล้วแหละตอนนี้ตัง เชียงดาวพี่ว่าพี่ไอ้นี่กว่านี้นะแคบกว่านี้นะ
ฉันหนูว่าสำหรับหนูอะหนูว่าที่นี่กับเชียงดาว เมฆเยอะเหมือนกันนะ
อืม
หวังว่าอันนั้นจะไม่ใช่เมฆฝนนะ
แต่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายของ ภูเขามันสว่างจ้านะที่ฝั่งนี้ไม่
อืม มันหุบพอดีมั้งแถวนี้
อืม
อ๋อแต่มันไม่ได้ไง มันเลี้ยงยากมันต้องสะอาด อากาศดีจริงๆแล้วก็มีความชื้น
ดีเหมาะสม
เยอะ
โอ้โหเนิน
เราก็แค่เห็นนั่นแหละ
อีกสองโล สองจุดศูนย์โล
มันมันยุบแค่
ศูนย์จุดห้านะ
ศูนย์จุดห้าเองเหรอ
ๆ
เลยวะ
ครับผม
เออวิ่งละหนึ่งวิ่งละหนึ่ง
พักกินข้าว ตอนนี้กี่โมงละ
หรือวันนี้ไม่กาวอีกเหรอ
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า
สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า
ตอบอะไรเลยมากกินข้าว
ดูวิว
Amazing
Amazing
เราฝากชีวิตไว้กับ story คนที่มาด้วย
ไม่มีแรงที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
ใช่
โอ้
สุดยอด
ตัวเปียก
เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำทำผมสวยๆ
ชุ่ม
เออ
ถ่ายรูปร้านสวนร้านสวนสวย
เราเราโซกกันมาก
กินข้าวก่อน
นี่ขนาดแบบว่าเลือกไม่ตัวไม่ใช่
ได้
คือข้าวเที่ยงที่ซื้อที่ตลาดคือให้เยอะมาก
ยี่สิบบาท
จากเทียบจากขนาดขวด
ยี่สิบบาท
อุ้ย
น้ำ
มันเยอะขนาดนั้นนะ
อืมยี่สิบบาท
ค่าหมูคุ้มไหมวะน่ะ
กินข้าว ตั้งกล้องดีกว่า และนี่ก็คือเนินมรณะ
มรณภาพจริง
มรณภาพ โอ้
สถานีต่อไป
เสียงธรรมชาติ
เนินมรณะ
โอ้
เนินมรณะ เนินมรณะเด้อ ใช่ปะต้องออกเสียงนี้ใช่ปะ
ไหวไหมครับ
ต่อไป
ไหวค่ะ
เนินมรณะ
ใจสู้แต่ขาก็คือไม่สู้แล้ว
ค่อยๆก้าวค่อยๆก้าว
แบบผ่านหัวเลยอะ
เทคสามเทคสาม
โอ้ยสวยจริง
จริง
พักก่อนขึ้นเนินมรณะ
เทคสาม
เพราะจะได้ขึ้นไปมรณะจริง
ใช่ จะไปมรณภาพบนข้างบนนั้นแหละ ดูแต่วิว
ต่อไป
วิวมันคุ้มค่าไหมครับ
ๆสุด
สวยมาก
<laughs>
สวยแบบประทับจิตเลยอะ
ๆจริง
มันแบบดูเย็นๆดูสบาย ดีมาก
อ่ะเรา
ไป
แล้วก็
ไปดีกว่า
เหนื่อยเหนื่อยกำลังดี
หนึ่งจุดห้าโล ห้าร้อยเมตรบนเนิน และหนึ่งกิโลเดินไปลานสน ตกครับผม ซกซก พร้อมที่จะกระโดดลงน้ำตกแล้ว โอ้ my god แค่เห็นป้ายก็แบบ
ลานสนอีก หนึ่งจุดห้า
ความทรงจำครั้งที่แล้วตีขึ้นมา
ลานกางเต็นท์สิ
หนึ่งจุดห้าจริงหรือไม่
เนินมรณะ ระดับความสูงที่ อะไรเนี่ย
พันสี่สิบเมตร
พันสี่เมตร จากระดับน้ำทะเลหรือเปล่า
ใช่ พันสี่ร้อยสิบเมตร
ไปแล้ว
แต่บนยอดบนยอดนี้มันแค่ห้าร้อยเมตรเองนะพี่
จะเป็นห้าร้อยเมตรแบบสับเลย
ใช่ห้าร้อยที่แบบแบบใด ทำไมรู้สึกเหมือนห้าร้อยกิโลเมตร
เราต้องรู้สึกว่าเราเดินมาเรื่อยๆเราต้องไม่ไม่ไปมองสูงมาก
ใช่ ต้องมอง ต้องไม่มองปลายทาง
สุดท้ายเราก็ต้องขึ้นไปอยู่ดี
เข้าไป นั้นที่เขียนคำว่าป้ายเนินมรณะหนึ่งจุดห้ากิโล
อัน อันนี้คือสูงสุดของมรณะแล้วปะ
ยังจ้า
ยังอยู่
โอ้ my god
ยังเหลืออีกโค้งนี้โค้งขวาเนี่ย้
โอ
โอ้สวยมาก
วิว
ประทับจิตอะ
โอ้ยดูเมฆผ่านเขา
โอ้โห
ว้าว
อันนี้ดีมากอันนี้ดีสุดๆมันเขียวมันชุ่มมันฉ่ำมัน
ใช่ค่ะช่วงหน้าฝักหน้าฝนพอดี
มันดี
เขียวชอุ่ม
เราชมวิวไป
ว้าว
ชุ่มฉ่ำเหมือนเสื้อเราเลย
ใช่
ชุ่มฉ่ำเหมือนเสื้อเราเลยตอนนี้
ใช่ ไม่พี่ไม่แค่เสื้อนะ
เสื้อและกางเกง
พี่ทั้งตัว ผมนี่
อีกห้าร้อยเมตร ลานสน อ่า เย้ อัศราเก่งมาก ชูมือแล้ว <laughs> สุดยอด บรรยากาศดีสุดๆบรรยากาศดี
อะไรนะ
ใช่เหรอ
มันแบบ มันรู้สึกว่าเราแบบเลือดไหลไปแล้วก็ไล่ความปวดหายไปบื้บอย่างนี้เลยอะ
โอ้โห ดีแล้วครับพี่จิ๋ว
โอ้มันขาดนี้จริงๆเว้ย
ขาดไข่เกลือแร่แล้วจะเป็น
เขาเขาพูดมาเหมือนกันว่าต้องพกเกลือเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
ตะคริว เวลาออกมาเดินป่าหรือว่าทำกิจกรรมที่มัน active มากๆก็
บรรจุไหมอะ
กินเกลือแร่
มากินเกลือแร่
จะได้ซองแบบนี้ก็ได้
เสียเหงื่อเยอะ
ล้างยาก
ว้าวถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ป้ายลานสน โอ้ เสียงอวดควรแบบ
แล้วคือวิวลานฝนคือดีมาก
ดันอีกนิดนึง
หมอกลง โอ้
คำราม
พ่นไฟ
โอ้
ว้าว
โอ้เหนื่อย เหนื่อยมากกับการเดิน กี่ชั่วโมงวะเนี่ย
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงเป๊ะของเราอะ
สุดยอดเออ
Here
โหเธอร้อยเจ็ดสิบสองเลยเหรอ
four twenty-eight
พุ่งเลย heart rate ลานกลางเต็นท์ห้าร้อยเมตร แต่ว่า ขอไปทิ้งตัวที่ป้ายก่อน จำได้มันมีป้ายใหญ่ๆแถวนี้ปะ
ไปไปไปอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้าเนาะ
ดูบรรยากาศดี
อากาศดีมาก
พี่แป้งเร็วมาดูบรรยากาศเร็ว
เย็นเลย แบบเหงื่อท่วมตัวแล้วมันแบบ เย็น เห็นป้ายแล้วอ่า
Finally
yes yes
we here after four hours
after four hours พันหกร้อยสามสิบสามเมตร
hell
สนามเลย เฮ้
Oh my god.
ทิ้งตัวที่ป้ายแล้ว เท่าไหร่ละ
เออ ไม่มีคนเดินลงด้วย อืม อืมว่ะ อืม โอ้ my
โอ้
เย้ สี่ชั่วโมง เบ็ดเสร็จ สี่ชั่วโมงแบบสี่ชั่วโมงเป๊ะอะ
เก่งยอดเยี่ยม
เก่งจริง
เกรียงไกร
Oh my god
เลิศมาก period
Period. ขั้นกว่าเหอะ
อันนี้คือแคมป์เรานะครับ
ไป
หรือนู่นวิว
แต่เป็น
เต้นไหนไปดิ
แต่แต่
เอาไปดิ
แย่มาก
ว้าว
Oh my god
ว้าว
amazing
amazing เยี่ยมไปเลย
How do you
select campsite อ่ะ
accents Yes right
นี่อันนี้ทางน้ำ
amazing
<laughs> นอนนอนอยู่แบบโดนน้ำไฟ
เออ ลงมา ถ้ามันตกแรงมันน่าจะโดนอยู่นะ
เออ ว้าว
โจ
อย่าไว้ใจไป ห้องพักน่ารักมาก
จริง สีแบบโคตรน่ารัก
ว้าว
แล้วคือสีมันตัดกันไปหมดเลย ข้างล่างก็แบบเขียว
อืม เขียวชอุ่ม เดินมาเร็ว ว้า สีท้องฟ้าน่ารักมาก อู้